อยู่มากายเห็นหรอค่ะ ค่ะหมอลำสิ่งที่เบอร์ฐานมาจากหมอลำก่อนพี่น้องหมอลำก่อนขอยกอย่าพูดสักวันแต่เดี๋ยวต้องคอยสิ่งคอยยาวจะคอยสาวไปเลยดอกเนาะแม่เนาะ มาบาโลโซ่ มอบให้ลำยองซี วาย ปวดแต่เงี้ย โอละนอ แล้วก็เมื่อสิ่งเดียวของผู้ขาเลยสิบากันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วกันโกโกสันทักกัสสปะโคตมังคุณปฏิยริยเมตยัง แล้วจังว่าสาธุเด้อคุณเถาเจ้าหลวงคุณแก้วสามประการ ขันเจ้าทิ้งเจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าว่า จงมาปกว่าบังจงมากลางมาลำย่ำลำลอง โอละนอ นวลนวล เดี๋ยวนี้คนได้กันสาธุนเด้อค่ะจะย่อมือน้อมคุณกูบ่สอนสั่งสาธุนเด้อค่ะจะย่อมือน้อมคุณกูบ่สอนสั่งคุณนาจะข้าจะยกใส่กับป้าย่อไว้ที่สูงเจบารานีขึ้นสู่เวทีเจบารานีขึ้นสู่เวทีเธอในให้แน่นำลำคอยทนคอยนูนำเลยมาลำมองส่งขอส่งให้สดังเรียงพวกกระจายของสู่ทางขอกาว่าคุณนภไตรราชขอกาว่าคุณนภไตรราชคุณพระสงฆ์ในวันให้สืบคำสอนไว้สาธุระจังว่ากูต่อสู้สาธุระจังว่ากูต่อสู้ให้เขายอมลงไต ลงไตหันได้เสียตาให้กันลำเกกามีหน้าสาไก่ สาไก่มีหน้าสาไก่เฮ เอาสตไปสะก่อนหมอแค้นเฮาก่อนสิบอกไปแนวในมือในเรกตาเมื่อสิเหนียวคองผู้ขามาล่อมที่คุณห้องหน่อยขอกราบนมัสการไปยังของคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ผู้มาเป็นประมุขประธานไปสมเป็นเกียรติให้แก่งานของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาแล้วก็ตอนสลอกมากไหวท่านกำคุณแม่คุณพ่อเจ้าภาพไหวพ่อไหวแม่ชาวนาค้าบรีเมธีรักปานพิทักษ์สันติราชและผู้รัฐบาลไหวเมื่อหยังละแม่ไหวเมื่อหมอบใส่ตักหักใส่เท่าไหวเพื่อให้พี่น้องตัดสินใจเว่าง่ายๆการร้องการล่ำบางมือมันก็เป็นพงบางอารมณ์มันก็เป็นบ้านบางประการมันก็เป็นยักษ์คิดกะคักแล้วก็จังว่าคนมานี่ให้เขาเจ้ามาเห็นกันใหม่ให้เห็นพ่อเห็นแม่ใหม่ ป้ามามาบ่นี่ถึงแม้ว่าสิมาบ่หลายแต่ว่าพี่น้องก็คงสิมากไปน้ำใจ เจ้าภาพหนูว่าเอาแบบรถไฟสายด่วนว่า เอาแบบคักๆได้ว่าสั่นแล้วเอาแบบสิ่งอย่างเดียว เราเคยจ้างไว้มากแล้วเธอหนึ่ง เอ้ยพี่นาเกือบอยู่ก็ได้เว้ย พ้น เอาเป็นว่าวันนี้เรามาจ้างมาเต้นโดยเฉพาะแล้วว่าเอาเดี๋ยวเดินก่อนอีกสักก่อนมีเกี่ยวว่าเราผู้ใส่ไปสักกันน้ำมันแค่นะ มันมารับบ่เกี่ยวก็กินปนบ่มีผักคนสิว่า แต่ตะโกนขาหักเช็ดกันก็ยังเดาแม่นบ่ล่ะ คุณแม่ไก่อย่าลืมหนูบ่ค่ะ เดินเดินเพื่อได้แม่ได้เกี่ยวผู้บ่าวสักหน่อย อย่าลืมกับฝากผ่านมาลำไม่ยิ่งก็ได้ตอนนี้หนูกำลังคุ้มเชิงอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้โคนายเดี๋ยวนี้โคนายข้ามาเห็นได้แท้งามโลกของมาเห็นได้แท้งามโลกของไม่ผู้จ้องแล้วว่าจะขอเกี่ยวแน่ใจแสนเส้นได้เพลูใส่ของไรเส้นเส้นได้เพลูใส่ของไรอยู่บ้านนอกก็ไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนให้น้องเป็นหมอลำตาไอ้ตาเจ้าหัวตาหวานช้ำหวานช้ำมีแม่ละปาจำเลี้ยวโบนอบีบีก็มีอยู่บัดเราขออยากสับแฟนขอโทษแต่ถ้าหาแฟนคุณมีขอโทษแต่ถ้าหาแฟนคุณมีนอรักพี่จะได้มาขอวอนฮอนละแต่พอเลี้ยวแล่มาลำเหลือก็ทำน้องโตไม่สิบ่สนลอสาวคนมาแต่นานนานรอสาวคนมาแต่นานนานเปิดสันนั่งลำเจ้าผู้มาวอนเกี่ยวใจเดียวละไม่มีแลรัก ใจเดียวละไม่มีแลรักแฟนสมัครเกิดเข้ามาจองหัวใจของน้องยังสูดหัวใจของน้องยังสูดได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องไม่ปริญญาจะพอสมเรียนลำ เจ้าสันตำไว้รับเงินเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของน้องบ่มีเรารักพี่หรือสิว่าพ่อใจให้หรือกะก็เป็นให้เหมือนกันละใกล้หรือกะก็เป็นให้เหมือนกันรักขาดกันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกแกจะได้นั่งนอนกินพินสมสารวนมั่งแต่เก่านางที่มอไปเจ้าเบิดแย่งสู่อันส่วนเดือพี่ส่วนว่าทางน้องนั้นอยากจะพี่มีเมียอยากเดือพี่อยากจะเสียกองแม่พี่ไอไปซอยแม่มีเมียพี่ต้องมาแม่มีเมียพี่ต้องมาถ้าหาเมียไม่บักก็แปลว่าเมียไม่มี เอาเมานี่ก็เรียกเมาเสียเอาเมานี่ก็เรียกเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่แต่ไม่ได้มาหัวไปไหนลูกเมียคอยเป่า ไปไหนลูกเมียคอยเป่าคนไหนไม่เมาคนนั้นผัวเมียเบียกับเราไอ้ของเมากินมวนเบียกับเราไอ้ของเมากินมวนจะซ่อนเบาหนาหาจะซ่อนเบาหนาหานี่เมื่อบ้านเป็นดอกสีหน้านวลแก็บส่วนไว้ก่อนนะนั้น นาง ฮะ อันนี้เป็นของกินผู้เฒ่าคันล่ำแนวนี้มันถึกใจผู้เฒ่าแต่ว่า